ครับ สวัสดีกับวันพืชมงคลนะครับ วันนี้เรามา ตัด กิ่งตอนนะครับ เพื่อมาชำนะครับ ก็วันนี้เป็นวันพืชมงคลเราก็เลย ตัดกิ่งตอนมาชำนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่า ถึงถุงจะขาดแต่ก็แตกรากนะครับ เนี่ยแต่อันนี้รากจะดำไปหน่อยนะครับ นี่รากใหม่ๆเลยครับเนี่ย เนี่ย นี่เลยครับ เรา ตัดกันแบบนี้เลยครับ วันนี้วันพืชมงคลก็เลย ทำการ ตัดนะครับ เพื่อให้เป็นมงคลนะครับ แล้วก็มาดูส่วนที่ผมทำไว้แล้วนะครับ เนี่ย ตัดเอามาชำแบบนี้นะครับ ขึ้นไปขึ้นไปครับ เอาไม้ไม้ผูกไว้นะครับ เดี๋ยวพอแตกแตกใบดีแล้วก็นำไปปลูกนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิป การ ชำกิ่งมะขาม นะครับ ที่ จากการตอนนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ